สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทุกคนดูตัวนี้ อันนี้คือผักชีฝรั่งนะคะ แนนปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้แนนจะมาสอนวิธีการปลูกผักชียังไงให้ได้ผลนะสำหรับใครที่ปลูกผักชีฝรั่งแล้ว ผักชีตุยนะคะ ดังนั้นเราจะทำยังไงให้เรามีผักชีได้เก็บตลอดทั้งปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับผักชีฝรั่งนะคะ แนนปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ แล้วก็ปลูกลงในกระถางนะคะ ที่เห็นอยู่ตัวนี้คือแนนเก็บต้นใบผักชีของเรานะคะ ออกจาก ออกจากต้นตอที่เขาเริ่มขยายพันธุ์จนแน่นแบบนี้นะคะ แล้วก็แนนจะเก็บออกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เขาแตกหน่อใหม่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราสามารถถอนเอาต้นพันธุ์นะคะ ไปขยายได้นะคะ ใครที่ไม่มีต้นพันธุ์เราสามารถซื้อต้นพันธุ์ได้ที่ตลาดนะ ทุกคนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ปลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับดินที่แนนจะใช้ปลูกนะคะ อันนี้เป็นดินเก่านะคะ ที่แนนหมักไว้ตั้งแต่เคยใช้ต้นไม้นะคะ ก็เอามาเทใส่ใน ตะกร้าไว้นะคะ ภาชนะที่ปลูกนะคะ เราสามารถปลูกได้สองรูปแบบก็คือภาชนะที่เป็นตะกร้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเข่งนะคะ ตะกร้าเข่งแล้วก็เป็นกระถางนะคะ ปลูกได้สองแบบนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ข้อดีของการปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ ก็คือการระบายน้ำจะดีนะทำให้ต้นผักของเราสวยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ แนนปลูกลงในตะกร้าเข่งตัวนี้ไม่ได้ทำการรองพื้นใด ๆนะคะ ไม่ได้รองพื้นเลยนะคะ เราแนนปลูกลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ได้ ผักชีฝรั่งไปนะคะ นี่เดี๋ยวแนนจะให้ดูนะหนึ่งต้นที่แนนขายนะคะ มันจะเป็นกอแบบนี้นะคะ ในใน สามารถแยกปลูกก็ได้ ปลูกได้หลายรูปแบบนะคะ นี่เดี๋ยวแนนจะดึงให้ดูนะว่าได้กี่ต้นนะคะหนึ่งต้น เวลาปลูกเราก็ดึงใบแก่ออกนะคะ สวยๆเลย จะปลูกเป็นกอก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกเป็นต้นก็ได้ นี่แยกออกแบบนี้เลย ตอนแรกแนนก็ปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ แล้วเขาก็แตกแตกกอออก ตอนนี้แนนได้ต้นพันธุ์แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเนี่ยค่ะห้าต้น ใครที่ไม่มีต้นพันธุ์สามารถซื้อจากตลาดได้ไหมซื้อได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้ต้นพันธุ์ที่ถอนออกจากกระถางแบบนี้สดๆเขาจะติดได้ง่ายกว่านะคะ ก็ กิ่งพันธุ์ก็จะแข็งแรงกว่านะคะ แต่ถ้าเราสั่งจากหรือว่าซื้อจากตลาดที่เขาถอดรากไปแล้วก็ตัดรากออกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด อันนั้นก็ต้องวางในร่มนะ แต่ของแนนปลูกเสร็จแล้วแนน ตั้งกลางแจ้งได้เลยนะ เพราะว่าต้นพันธุ์ของเขามีรากแบบนี้นะคะ ใครที่ได้ไปแล้วทำเหมือนแนนก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน สำหรับการปรุงดินนะคะ แนนก็จะใช้สองอัน ใครมีอะไรก็ใช้ตัวนั้นนะคะ ผักสวนครัว ไม่มีฟิกนะคะ ไม่ เราไม่ได้แบบว่าต้องทำตามมาตรฐานนะคะ ใครมีตัวไหนใช้ได้เลยนะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวของแนนนะคะ สวยมากๆเลย เนื้อละเอียดนะคะ สวยมากนะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะทำเป็นธนาคารปุ๋ยนะคะ โอ้ นี่ อันนี้เป็นขี้วัวที่สวนของแนนนะคะ นุ่มมากๆ ใส่เยอะๆเลยทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ แนนจะใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ที่สวนของแนนค่ะ ตัวนี้นะคะ แนนไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่า มันเปลืองนะคะทุกคน ใส่แค่กำเดียวก็พอนะคะ ตัวนี้ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน ตัวนี้แนนก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ ใช้ดีมากเลย เป็นเหมือนจอบเล็กๆนะคะ เอาไว้ทำสวนนะคะ ดีมากทุกคนเนี่ยค่ะ เอาไว้ทำสวนนะคะ ง่ายมากเลย ทำสวนเล็กๆนะคะ แล้วก็ขุดแปลงขุดต้นไม้นะคะ ใช้ง่ายมากเหมาะมือนะคะ อันนี้ทำจากเหล็กนะคะ เหล็กท่อนะคะ เนี่ย โอ้โห ทุกคนดู ผสมแบบนี้เห็นไหมคะว่าดินของแนนสวยขนาดไหนดูนะคะ ดินสวยมากนะคะ เสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแบบนี้แล้วเราก็เอาต้นพันธุ์ของเรามาปลูกได้เลยนะคะ ใครจะตัดก็ได้แต่ของแนนไม่ตัดนะคะ แนนดึงเอาแค่ต้นที่ไม่สวยออกนะคะ แล้วก็ปลูกเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ รากสวยมาก ถ้าเราได้ต้นพันธุ์ดีนะคะ เวลาเราปลูกผักของเราก็จะโตแล้วก็สวยไวนะคะ หนึ่งตะกร้าแนนใส่ไปห้าต้นนะคะ นี่ ง่ายมากทุกคน แค่นี้นะคะ อันดับแรกถ้าใครไม่อยากให้เขาเหี่ยวนะ ก็เอาวางใน ในร่มรำไรได้นะคะ หรือวางใต้ต้นไม้ได้ค่ะ หนึ่งสัปดาห์นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นผักของเราเริ่มสวยนะคะ ก็คือเขาจะแตกยอดค่ะ ถ้ายอดเขาแตกออกมานะคะ ดูเขียวสดชื่นแล้ว แสดงว่าระบบรากของเขาดีนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำได้เลยนะคะ สำหรับต้นไหนที่เราปลูกไปแล้วนะคะ วิธีการเก็บก็ง่ายนะทุกคน เวลาเก็บก็คือให้ดึงเอาเนี่ยค่ะ ดึงออกด้านล่างแบบนี้นะคะ ใบไหนที่แก่นะคะ ก็เก็บออกได้เลยนะ เขาจะแตกใบใหม่นะคะ เวลาเรากินเราก็ดึงเอาใบที่สวยแบบนี้ออกนะคะเนี่ยค่ะ วิธีการทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ จะทำให้ต้นตอของเขาแตก ตุ่มเพราะนะคะ เพราะว่าตรงแขนงของเขาจะแตกด้านข้างนะ อันไหนที่ไม่สวยให้เราดึงออกนะคะ เป็นการทำความสะอาดด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ดึงออกไปเลยนะ ใบไหนไม่สวยเก็บออกนะคะ ดึงออกให้หมดแบบนี้นะ ตรงซอกใบเขาจะได้ไม่มีการสะสม เชื้อโรคนะ ใบไหนที่ยังสวยอยู่เราก็กินได้ทุกคน นี่ดึงออกไปเลย แกะออกไปแบบนี้นะคะ ยิ่งแกะยิ่งสวยทุกคน ดึงออกไปเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังมีปัญหาในการปลูกผักชีฝรั่งอยู่นะคะ แนนแนะนำเลยนะคะ การทำแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะมีผักชีฝรั่ง เก็บกินได้ทั้งปีเลยนะคะทำแบบแนนนะทุกคนเก็บใบออกแบบนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ ขอบคุณมากมายเลยที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ เดี๋ยวแนนเก็บเอาใบ แก่ๆออกก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ